วันนี้มีเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศครับ ยังเป็นความเคลื่อนไหวของรัสเซียนะครับ สื่อต่างประเทศนั้นได้รายงานข่าวว่าล่าสุดกระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้มีการออกแถลงการณ์ถึงเรื่องของการทดสอบขีปนาวุธ เซอร์คอน ซึ่งขีปนาวุธเซอร์คอนนั้นเป็นขีปนาวุธร่อนที่มีความเร็วเหนือเสียงนะครับ ซึ่งล่าสุดนั้นข่าวที่เกิดขึ้นก็บอกว่า ทางด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียมีการทดสอบขีปนาวุธเซอร์คอน ซึ่งเป็นการทดสอบจากเรือฟริเกตแอสมิรัลกอสคอฟในทะเลขาว โดยเป้าหมายของขีปนาวุธที่จะพุ่งเข้าไปทำลายนั้นเนี่ยนะครับ อยู่ในฐานฝึกชิชาในอาคันเกส ซึ่งอยู่ห่างจากทะเลขาวที่เรือฟริเกตแอสมิรัลกอสคอฟ อยู่นั้นเนี่ยนะครับ ราวๆ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และผลของการทดสอบเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าสามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ นี่เป็นแถลงการณ์ของทางด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซีย ถ้าพูดถึงเรื่องของขีปนาวุธเซอร์คอนเนี่ยคุณผู้ชม ก็มีการทดสอบครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก การทดสอบก่อนหน้านี้ที่บอกว่าประสบความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนั้นเนี่ยครับทางด้านกองทัพรัสเซียก็มีการออกแถลงการณ์ในการทดสอบขีปนาวุธเซอร์คอน ซึ่งเป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก หรือว่าขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเช่นเดียวกัน แต่การทดสอบเมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นคุณผู้ชม ก็เป็นการทดสอบจากเรือฟริเกตแอสมิรัลกอสคอฟนี่แหละนะครับ เป็นเรือลำเดียวกัน แล้วก็เป็นการทดสอบในทะเลขาวเช่นเดียวกัน ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับในการทดสอบเนี่ยก็คือเมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นเนี่ยนะครับเป้าหมายถูกกำหนดเอาไว้ในทะเลบาเรนต์ซึ่งอยู่ห่างออกไปราวๆ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร คือไกลกว่าการทดสอบครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยราวๆ หนึ่งร้อย กิโลเมตร แล้วก็พบว่าขีปนาวุธเซอร์คอนนั้นก็พุ่งสู่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำเช่นเดียวกัน ที่ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับ ตอนนั้นพลเอกวาเลรีเกราซิมอฟ ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด และเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมคนที่หนึ่งของรัสเซียเนี่ยนะครับ รายงานเรื่องดังกล่าวให้ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้รับทราบเป็นที่เรียบร้อย เขาได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวในวันนั้นเนี่ยนะครับว่าการทดสอบประสบความสำเร็จตามแผนที่กำหนดเอาไว้ทุกประการ แล้วก็เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นเนี่ยนะครับที่ขีปนาวุธเซอร์คอนสามารถโจมตีเป้าหมายในทะเลได้สำเร็จ ถ้าพูดกันถึงเรื่องของขีปนาวุธเซอร์คอนเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าหลายฝ่ายนั้นจับตามอง โดยเฉพาะฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกา ก็บอกว่า รัสเซียนั้นเนี่ยนะครับมีความสามารถ ในการพัฒนาขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกหรือว่าขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงนั้นที่มีศักยภาพสูงกว่าทางด้านสหรัฐอเมริกา เพราะว่าขีปนาวุธเซอร์คอนนั้นเนี่ยนะครับใช้ความเร็วราวๆแปดมัคหรือเร็วกว่าความเร็วเสียงถึงแปดเท่า นะครับซึ่งก็ถือว่าเร็วมาก เร็วมากเนี่ยนะครับ แล้วก็กระทรวงกลาโหมของรัสเซียนั้นมีความตั้งใจในการที่จะติดตั้งขีปนาวุธชนิดนี้เนี่ยนะครับทั้งในเรือรบแล้วก็เรือดำน้ำสำหรับขีปนาวุธเซอร์คอนนั้นเนี่ยนะครับที่เป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงทางด้านกองทัพของรัสเซียนั้นได้มีการพัฒนาต่อเนื่องมาหลายปีมีข่าวออกมาอย่างเรียกว่าต่อเนื่องเป็นระลอกระลอกว่าทางด้านกองทัพของรัสเซียนั้น มีศักยภาพในการพัฒนาแล้วก็ในที่สุดเนี่ยนะครับความสำเร็จก็เกิดขึ้น และก็มีการทดสอบตอนนี้ที่เห็นทางสื่อมวลชนนั้นอย่างน้อยสองครั้งด้วยกันครั้งแรกหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครั้งที่สอง สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามและทั้งสองครั้งก็พบว่า ประสบความสำเร็จครั้งแรกเนี่ยนะครับเป็นการทดสอบจากทะเลนะฮะจากเรือฟริเกตไปยังเป้าหมายที่อยู่กลางทะเลเช่นเดียวกันแต่ว่าครั้งที่สองนั้นเป็นการทดสอบที่ ยิงจากทะเลไปยังเป้าหมายที่อยู่บนฝั่งที่อยู่บนบกก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้เนี่ยครับบรรดานักวิเคราะห์นักวิจารณ์ทางด้านการทหารนั้นก็มองว่า เรื่องของขีปนาวุธเซอร์คอนหรือว่าขีปนาวุธขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่รัสเซียกำลังพัฒนานั้นเนี่ยนะครับจะเสริมสร้างสมรรถนะให้กับกองทัพของรัสเซียเพิ่มมากขึ้นอีกหลายเท่าโดยเฉพาะในส่วนของกองทัพเรือที่ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่ากองทัพเรือของรัสเซียนั้นเนี่ยนะครับก็ศักยภาพลดลงไปเยอะหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองตอนนี้พยายามที่จะค่อยๆรื้อฟื้นขึ้นมาแล้วถ้าได้เรื่องของขีปนาวุธเซอร์คอนไปติดตั้งในเรือรบและเรือดำน้ำตามการคาดหมายของทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแล้วก็จะยิ่งทำให้รัสเซียนั้นมีความแข็งแกร่งในเรื่องของกองทัพมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกองทัพเรือเพราะว่ารัสเซียนี้รัสเซียนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมีพื้นที่หลายส่วนที่เชื่อมโยงกับ ทะเลเชื่อมโยงกับมหาสมุทรไม่ว่าจะเป็นทะเลบอลติกทะเลเหนือเนี่ยนะครับในส่วนของ ทะเลแบเรนท์ทะเลขาวต่างๆ ตรงนั้นเนี่ยนะครับก็รัสเซียจำเป็นที่จะต้องมีศักยภาพทางเรือเนี่ยนะครับมากพอสมควร เพราะว่าบริเวณนั้นก็จะเป็นรอยต่อที่ทางด้านสหรัฐอเมริกา ทางด้านกลุ่มนาโต้นั้นก็ส่งเรือลาดตระเวน ส่งเรือฟริเกต ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินนั้นเข้ามาป้วนเปี้ยนอยู่เป็นประจำ ดังนั้นต้องดูนะครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดเรื่องของขีปนาวุธเซอร์คอนของรัสเซียนั้นต้องบอกว่าน่าสนใจ ขีปนาวุธที่มีความเร็วขนาด แปด มัค หรือถ้าพูดกันง่ายๆเข้าใจง่ายก็คือเร็วกว่าเสียง แปด เท่าด้วยกัน ระยะทางเนี่ยนะครับถ้า สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เปรียบเทียบง่ายๆ จากกรุงเทพมหานครไปถึงเนี่ยนะครับประมาณจังหวัดขอนแก่นนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งถ้าเราเดินทางโดยรถยนต์ เราจะต้องใช้เวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงด้วยกันในการขับรถ แต่ว่าขีปนาวุธชนิดนี้จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ก็สามารถจากยิงจากกรุงเทพมหานครนั้น ไปยังขอนแก่นได้ ถือว่ามีความเร็วมาก ดังนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องของการเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพของรัสเซียในเวลานี้ต้องบอกว่าน่าสนใจและน่าติดตาม นี่เป็นการเสริมสร้างเพื่อที่จะป้องปรามไม่ให้สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยนะครับกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นภัยต่อโลกใบนี้ครับ